ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม ครับสำหรับมื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันพุธที่สองนะครับเด้อเดือนธันวานะครับเนาะพี่น้องอ่าก็เปิดอ่าศักราชมาใหม่สำหรับต้นเดือนธันวานะครับพี่น้องอ่าอยู่ที่ตลาดบ้านหันนี่ในโซนของงัวงามแบบนี้สิเป็นจังใดเด้อครับพี่น้องเด้อจะพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับเนาะว่าอ่าแนวโน้มอ่าราคาของงัวงามสิเป็นจังใดเด้อครับเด้อก็ถือว่ามื้อนี้มีมาให้พี่น้องชมอ่าหลายคือกันครับผมเราสิพาเริ่มจากอ่าแม่นี่กันแล้วกันครับ อันนี้จังแม่นี่เป็นแม่ลูกป่ะครับนี่
ตัวนี้มันแม่แม่เดียวครับ
แม่เดียวเนาะไอ้ท้องไหมครับหรือว่าแยกลูก
ท้องเจ็ดเดือนกว่าครับผม
ท้องเจ็ดเดือนใส่พอได้ครับนี่
ซี วาย ศูนย์เก้าหก
ใส่ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ตัวนี้มีใบมีหลอดให้อยังแม่นบ่ครับ
มีใบมีหลอดครับลูกลูกดิ้นเลยเด้ครับพี่
มีใบมี โอ้ลูกลูก
คลอดวันที่สองมกราเนี่ยครับ
กำหนดคลอดวันที่สองลูกโตเป็นโตใหญ่เลยนะครับอ่าดิ้นแล้วครับพี่น้องครับ
ครับผม รอแตะคลอดเลยนะครับ
อ่าเดี๋ยวสิพาเบิ้งส่วนหน้านะครับเนาะ
อีกเดือนกว่า
โอ้อันนี้ล้อคอดรุ่นเอาเนาะว่าตัวผู้ตัวแม่นะครับเนาะอ่าสีหูดำมากๆครับบดบดเข้มนะครับเด้อนี่แหละเบิ้งลักษณะของคอขานะครับพี่น้องเนาะบดเข้มๆนะครับเป็นง้วแม่ใหญ่แล้วก็ลำตัวยาวด้วยครับส้นสูงนี่อ่าร้อยห้าสิบห้าได้ป่ะครับตัวนี้
ประมาณนี่แหละครับสูสีครับ
ประมาณ ประมาณนี้เด้อครับพี่น้องง้วตัวตัวใหญ่สูงใหญ่เด้อครับเด้อบัดนี้จังไงแม่นี่ท้องเจ็ดเดือนนี่ไอ้ของเขาเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
หกหมื่นเก้าครับผม
หกหมื่นเก้าเด้อครับพี่น้องเด้อก็ถือว่าราคานี่พอฟังอยู่ครับอ่าสมน้ำสมเนื้อกับอ่าลักษณะของตัวงัวละอันนี้
ประกันตำหนิทุกแนวครับ
รับประกันตามนี้แล้วก็เป็นงัวท้องเจ็ดเดือนซ้ำครับพี่น้องหกหมื่นเก้าเนาะไอ้เอามาจากโตครับมื้อนี้
เนี่ยครับที่ตัว
สี่ตัวนี้นะครับเนาะเดี๋ยวจะพาเบิ่งตัวนี้นะครับเด้อ อ่าตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้หกหมื่นห้า
ตัวนี้หกสิบห้านะครับเป็นงัวตีรูปร่างตัวนี้ก็สูงสูงใหญ่ขึ้นกันนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละส่วนหน้านะครับเนาะเป็นงัวสาวป่ะครับตัวนี้
งัวสาวครับบ่ทันได้แขว
อ๋อนี่นะครับพี่น้องเขียวท่านมีด้วยครับพี่น้องเด้อนี่แหละถ้าใครอยากจะได้งัวสาวแบบนี้นะครับเนาะ อันนี้ผสมไปครับนี่
ตัวนี้ผสมปีศาจแดงในเดือนกว่าครับผม
ปีศาจแดงได้ผ่านรอบมาประมาณเดือนกว่าเลยนะครับพี่น้อง พี แซด หนึ่งสามศูนย์แล้วครับนี่แหละรูปร่างโครงสร้างตัวนี้ทางสูงใหญ่ก็ตัวนั้นอีกนะครับพี่น้องเด้อแต่เกือบเกือบร้อยหกสิบแล้วครับตัวนี้ก็ได้
ร้อยห้าสิบเจ็ดครับ
อ่าร้อยห้าสิบเจ็ดวัดแล้วนะครับเนาะร้อยห้าสิบเจ็ดตัวนี้นะครับเนาะสูงใหญ่อ่านี่นะครับเด้อลักษณะของอ่าจิ้มดำๆนี่นะครับพี่น้องเนาะนี่แหละ
ผมมีตำหนิครับประกันตำหนิให้
รูปร่างส่วนหางนี่บ่มีตำหนินะครับพี่น้องเด้องัวของเพิ่นนี่รับประกันตำหนิทุกทุกตัวนะครับเนาะอ่า นี่นะครับเดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิ่งเอ่อเบิ่งลึงนะครับเนาะเบิ่งลึงเบิ่งน้ำ อ่านี่แหละครับผมถ้าใครสนใจอยากจะได้นะครับเนาะนี่แหละส่วนหน้าของเพิ่นก็ได้อันนี้ห้องหกสิบห้านะครับเด้อผสม พี แซด หนึ่งสามศูนย์ครับผม วันนี้ตัวตัวนี้แหละครับห้องเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ห้องห้าสิบห้าครับผม
ห้าสิบห้าเด้อครับพี่น้องเด้ออันนี้เป็นเอ่องัวสาวอยู่บ่ครับ
งัวสาวครับ
งัวสาว
ตัวนี้ก็ผสมได้สองเดือนผสมบักปีเตอร์
ผสม โอผสมปี
ทีเค ศูนย์ศูนย์สอง
ผสมปีเตอร์ไว้นะครับเนาะสองเดือนแล้วเด้อครับเด้องัวสามตัวของเพิ่นนี่อ่าแดง แดงงามๆทุกตัวนะครับเด้อแล้วกันราคานี่พอต่อรองเอาอยู่ครับพี่น้องอ่าวันนี้ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ตัวนี้
โอ้ตัวนี้
ตัวนี้สี่สิบห้าครับผม
ตัวนี้สี่สิบห้านะครับนี่
งัวสาวบ่ทันได้แข้ว
งัวสาวนี่ท่านในแขวแต่ว่าตัวนี้กับตัวตัวใหญ่ขึ้นกันนะครับพี่น้องเด้อ
มันหนาดีออกอ้วนคือหมูตัวนี้
เออ ตัวนี้มันหนารูปร่างอาจจะแตกต่างจากหมูนั้นนะครับเด้อตัวนี้สิได้ตันครับผมนี่
ออกช่วงหมูตอด
อ่าออกทรงหมูนะครับเนาะอ่าตัวใหญ่ตัวอ้วนอันนี้นึกว่างัวท้องเหมือนครับพี่น้องอันนี้ผสมไหมครับนี่
ตัวนี้บ่ทันได้ผสมครับ
บ่ทันผสมนะครับเด้อพี่น้องแต่ว่ามัน
ขึ้นแล้วรอบหนึ่งครับ
ขึ้นรอบนึงแล้วก็
แข้วบ่ทันได้ร่อน
อืมอันนี้น้ำไหลเด้อครับพี่น้องเด้อนึกว่างัวมีลูกหรอครับมันอ้วนไหมพี่น้องนะตัวนี้เนาะ อ่านี่นะครับเด้อเงาหางใหญ่เด้อครับตัวนี้ก็ได้ นี่แหละส่วนท้ายครับผมนมสี่เต้าแบบนี้นะครับเด้อนี่แหละตัวนี้ห้องไว้ใส่กับสี่
สี่สิบ
สี่สิบห้านะครับพี่น้องครับถ้าใครสนใจอยากจะได้นะครับเอามาดิสี่ตัวนี้เป็นป่ะครับ
ครับผม
อ่าฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับวันนี้
แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสอง
ห้าหนึ่งสองหนึ่งครับ
ห้าหนึ่งสองหนึ่งอันนี้งอจากบ้านไหนครับ
งัวจากอำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับ
เมืองร้อยเอ็ดมีฟาร์ม
บ้านบ้านดงยางนี่ครับผม
บ้านดงยางนะครับมีซื้อซื้อฟาร์มซื้อหยังครับ
มีครับผม พ่อใหญ่มีครับพ่อใหญ่มี
โอ้งอพญามีนะครับพี่น้องเด้อถ้าพออยากจะได้นะครับพี่น้อง
ผมเป็นลูกชายเลานะครับ
ลูกชายพญามีนะครับพี่น้องครับ
ครับเดี๋ยวนี้ไปหาซื้องัวอยู่ทางใดบุครับ
อ่าเบอร์ <laughs> ลบไปทางไหนบุพอมีนะครับผมอ่านี่ครับไอ้เบอร์โทรฝากดิเนาะเมื่อกี้ฝากไว้อ่านี่นะครับเนาะอ่านี่งัวของพอมีนะครับพี่น้องถามไปถามมากันอะไรอันนี้ลูกชายเราเด้อครับเด้อ
แม่นครับผม
นี่แหละครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งแม่แดงๆแม่งามๆตัวนี้นะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวสิพาเบิ้งแม่นี่แบบเพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่แต่ต้องบอกเลยว่านี่สีนี่ได้เลยแหละครับพี่น้องสีอ่าออกสีแดงเลือดหมูนะครับเด้ออันนี้เป็นเป็นงัวสาวป่ะครับนี่ ผสมไป
แม่มันครับ
โอ้แม่ท้องแล้วครับเนาะเป็นท้องสาวสองเดือนไอ้ผสมพอไหนครับ ผสมไอ้ทศพลนะครับพี่น้องเด้อ วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกครับพี่น้อง ผสมไปสองเดือนแล้วนะครับเนาะอันนี้มีใบมีหลอดไห้นะครับพี่น้องเด้อของเจ้านี่นะครับเนาะซึ่งตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นวัวที่สวยมากๆครับพี่น้องเนาะนี่แหละส่วนท้ายของเพิ่นนะครับพี่น้องอ่าแดงทั้งตัวแล้วก็แดงเข้มๆเลยนะครับเด้ออ่าผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับ ของไอ้ห้องห้องไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าเด้ครับพี่น้องตัวนี้นะครับเนาะ
ประกันทองครับ
ประกันทองพร้อมนะครับพี่น้องเด้อหกหมื่นห้าผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ผู้ใดทันจังทันนะครับนี่ถ้าออกคลิปไปแล้วนะครับเนาะอ่า วันนี้ถามนะครับว่างัวของห้องแบบนี้มาจากบ้านไหนครับ
มาอยู่สาขาหมดนี่เหรอครับ
บ้านบ้านไหนครับ
บ้านสวนมอนครับ
โอ้บ้านสวนม่อนทางน้องโจทย์ขึ้นไปเห็นเนาะครับเนาะบ้านสวนม่อนนะครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับเด้อตัวนี้แนะนำนะครับเนาะลักษณะของหนาแล้วก็ตันนะครับพี่น้องหนาลึกแล้วก็สีสวยครับอ่าฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
มา ครับ แม่นครับ บอครับ ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งเจ็ดสี่
หนึ่งเจ็ดสี่
แปดสองเก้าศูนย์
แปดสองเก้าศูนย์นะครับของห้องนี่มีอยู่อยู่บ้านมีอยู่บ่ครับแบบนี้
นี่ครับ
เออนี่เด้อครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้มีซื้อฟาร์มบ่ครับ
มอครับ
อ่านี่เด้อส่วนท้ายเงาหางไงครับพี่น้องโอ้ตันเต็มดีตัวไหนครับพี่น้องตัวนี้เนาะอ่า นี่นะครับเด้อเดี๋ยวถ้าใครอยากจะได้แบบนี้ ตัวนี้แนะนำครับผมอ่าแนะนำจริงๆครับนี่แหละสวยมากๆประกันทุกอย่างนะครับเนาะอ่านี่นะครับก็ให้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อพวกน้ำพวกไอ้
ขาทุกขาถอนประกันให้ครับ
ดึงนะครับ พี่น้องนับอ่านี่นะครับเนาะ เอาเอาดึงส่วนหนามาให้เบิ่งนะครับผมเป็นอ่า จะพาเบิ่งส้นหน้าท่านนี้ครับผม อ่า อ่า นี่นะครับพี่น้องเด้อส้นหน้าก็ได้ครับก็ให้พี่ให้น้องพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะนี่มักบ่มักก็ถือว่าสวยอีกตัวแล้วครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้นี่ อ่าสวยๆแจ่มๆครับผม อ่านี่นะครับเด้อเบอร์โทรก็ให้ไปแล้วครับพี่น้องนี่แหละด้านข้าง อ่า นี่นะครับผมถ้าใครชอบตัวนี้นะครับเนาะอ่าเดี๋ยวจะพายางไปเบิ้งไอ้ อ่างัวงามในโซนโซนของไอ้แม่ลูกคู่นี่นะครับเนาะแต่ว่าเป็นลูกตัวผู้สีแดงตัวโตใหญ่นะครับเด้อโครงสร้างใหญ่แบบนี้เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าแบบนี้เพิ่นจะห้องไว้เท่าไหร่สำหรับลูกผู้อ่าคู่นี้ห้องเท่าไหร่ครับไปครับ
เก้าสิบห้าครับ
เก้าสิบห้าเด้อครับเด้อต่ำแสนนะครับคู่นี้เนาะแต่ว่าเป็นงัวที่แม่ใหญ่เด้อครับเด้อทั้งแม่ทั้งลูกลูกของไอ้ลูกของตัวใดครับนี่ลูกพ่อใด อันนี้เอามานี่เพิ่นไอ้ไอ้จำจำซื้อพอบ่ได้เด้อครับแต่ว่ารูปร่างสูงใหญ่นะครับพี่น้องเนาะ อ่าหัวโล้นๆสวยๆนี่แหละครับ บัดนี้แม่ผสมยังครับนั่นตัว
พึ่งผ่านรอบ
ผสมพึ่งพันรอบใส่พอใดครับ
ซี วาย ครับ
ใส่ ซี วาย ศูนย์ เก้า หกพึ่งพันรอบนะครับเด้อวัวนี่ก็ส้นสูงที่ร้อยหกสิบบวกแล้วครับพี่น้องอ่านี่แหละครับ อ่านี่แหละรูปร่างเพิ่นก็ได้ครับพี่น้องส้นขาส้นอย่างเนาะลูกตัวนี้จักเดือนแล้วครับตัวนี้พอหกเดือนไป
หกเจ็ดเดือน
ประมาณหกเจ็ดเดือนนะครับเด้อพี่น้องเด้อตัวใหญ่ได้แหละครับอ่าเก้าสิบห้าแล้วเนาะ อ่านี่นะครับพี่น้องครับถือว่าได้งัวคู่ใหญ่นะครับเด้อเดี๋ยวจะพาเบิ้งส้นหน้าของแม่เพิ่นครับผม อ่าเดี๋ยวจะพาเดินดูวนๆรอบๆดูส่วนหน้านะครับเนาะนี่แหละคู่นี่คู่ใหญ่เลยแหละครับพี่น้อง นี่แหละครับเนาะส่วนหน้าของแม่เพิ่นก็ได้อ่าผู้ใดอยากจะได้นะครับพี่น้องครับอ่า เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่างัวเพิ่นมาจากบ้านใดนะครับเนาะเพื่ออยากจะนำไปเบิ่งอยู่คอกครับผมของเขามาจากบ้านไหนครับ
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับ
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับอยู่คอก ไอ้คอกหยังครับมีมีสื่อฟาร์มบ่
บ่ครับ ชาวบ้านธรรมดานี่แหละครับ
ชาวบ้านนะครับพี่น้องนะฝากเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์ เก้า แปด
แปดศูนย์สี่
แปด ศูนย์ สี่
เจ็ดแปดสองสาม
เจ็ด แปด สอง สามนะครับนะ อ่านี่นะครับ อ่า อ่า
เทพหกแปดค่ะ
เคหกแปดนะครับ
นี่นะ
หกแปดของหอยติ๊กนะครับผมเอา
นี่นะครับ
ครับของหอยติ๊กนะครับผมที่เอ็มหกแปด
อ่าพี่น้องเบิ้งงัวของหอยติกนะครับเนาะแต่ว่ากะสิเบิ้งของบาวาที่ถามไปน้ำกันนี่แหละครับ
นะครับ เมียลอยหาซิบได้นะครับต้นสูง
ห้วยห้วยห้วยมาคู่กันส่วนกันมาอย่างไรเห็นผู้สาวเรามาเราติ
เอานะครับผม
อ่ะ อ่า
มามัดผมสิ่งเดี๋ยวผู้สาวเราไปสมัครจะโว้
เอา
ยบางเนี่ยล่ะ
นะครับมากกับถูกใจนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งอ่างัวผูของเพิ่นตัวผู้ตัวบาทก่อน
พอมีครับผม พอมีคนง่วงงามอยู่ครับข้างหลัง
ตัวผู้ไอ้เก้าสิบห้าค่ะ
เก้าหมื่นห้าพัน
ต่อได้
ลูกตัวไหนครับตัวผู้
ไอ้ลูกไอ้ยังผู้ขาเท้าคนเพิ่งผู้คนเป็นผู้สื่อสื่อว่า
เอาเอา เดี๋ยวไปเบิ้งนะครับผมเอาฝากเบอร์โทรเนี่ยครับผมฝากเบอร์โทรเนี่ย
ต่อได้ค่ะ ต่อได้ทั้งทั้งสองตัวเราได้เป็นมืออีสานส่งฟรีค่ะ
อ่าอีสานส่งฟรีนะครับผม
แม่ค่ะเอกสารใบหลอดครบรับประกันตำหนิทุกอย่าง
เอาครับรับประกันตามนี้ให้เนาะ
แม่นค่ะ
นะครับเบอร์โทรไปได้ก็ให้
ศูนย์หกสามค่ะ
ศูนย์หกสาม
สามห้า
หกสามห้า
สองสามสองสี่ค่ะ
สองสามสองสี่นะครับผมขอบคุณหลายๆครับผมเดี๋ยวไปเบิ้ง
ครบครบนี่ห้องมาใจก่อนครับ
สิบเอ็ดหาค่ะ
ห้องไว้สิบเอ็ด
เออไทยน้ำแน่
ห้องไว้สิบเอ็ดหานะครับเด้อนี่แหละอ่าก็รายละเอียดกันบาวาทิตได้ถามไปแล้วนะครับเนาะอ่านี่แหละครับผม
ไทยไทยผู้ขายน้ำแน่ผลงาม
ไทยแล้วไทยแล้วครับพ่อ
นี่
โอ้ยพอมีเนี่ยก็แซวดีนะครับเนาะ
เบี้ยวสะเบิดมือนี่พ่อ
สำหรับ สำหรับพอมีเนี่ยเพิ่นก็มีงัวมาหลายคือกันนะครับเด้อถ้าใครอยากจะได้ตัวไหนนะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวผู้ตัวนี้กันครับผมอ่า
เขาเรียบร้อยแล้วเนาะนี่ เอามาเห็นรวดธรรมชาติป่ะครับนี่ เอาให้เด็กขึ้นเนาะ นะครับผมอันนี้ลูกเล่นหน่อยครับพี่น้องที่ที่ ก็ ครับขอบคุณหลายๆครับผม ลองติดต่อไปเบิ่งด้วยครับพี่น้องนะครับ
ตัวนี้ห้องไว้เท่ากันครับเนี่ย
ห้องไว้ แปดหมื่นห้าครับ
แปดหมื่นห้านะครับเด้อนี่ก็งัวของหอยติดแหละครับกับครูนั่นนะครับเด้ออ่าถ้าใครอยากจะได้นะครับเนาะรายละเอียดกับของบาวาที่เพิ่งกระถามไปเรียบร้อยนะครับเด้อลูกของ ที เค นะครับเนาะเดี๋ยวจะพาเบิ้งแม่นี่กันครับผมอ่าแม่นี่จังไอของพ่อในห้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
เฮ็ดหาครับ
เจ็ดสิบห้านะครับเนาะ
ครับครับ
อ่าสำหรับงัวงามก็ถือว่าช่วงนี้ก็ราคาพ่อจับต้องได้สำหรับเกษตรกรอยู่ครับพี่น้องถ้าซื้อแต่ก็ซื้อช่วงนี้แหละครับพี่น้องเนาะอ่าถ้าผู้ใดอยากจะได้นะครับเด้อนี่แหละห้องไว้เจ็ดสิบห้าเดี๋ยวจะพาเบิ้งส้นไทยตัวนี้นะครับเนาะวัวตัวนี้ก็รูปร่างสูงใหญ่ขึ้นกันนะครับเด้อนี่แหละอ่าถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะส้นสูงกับสี่ร้อยห้าสิบห้าขึ้นแล้วครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ้งกันว่าจังตัวนี้นี่เพิ่นเอ่อผสมตัวใดไว้นะครับเนาะ อ่า ไฟ แม่นี่ผสมตัวใดไว้ครับนี่
มดแดงครับ
ผสม เอส เค ห้าสองศูนย์ ไอมดแดงนะครับพี่น้องเด้อใส่ไปจักเดือนแล้วครับพันรอบไป
สองสองเดือนครับ
พันรอบประมาณสองเดือนแล้วนะครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้เจ็ดสิบห้าเด้อครับพี่น้องตัวใหญ่ตัวยาวดีครับผมตัวนี้แล้วก็สีแดงเข้มๆเครื่องบดหนาเต็มนะครับพี่น้องครับนี่แหละส่วนหน้านะครับพี่น้องเด้อนี่แหละครับส่วนหน้าครับผมอ่าของพ่อเอามาจากตัวครับวันนี้
สองตัวครับขายไปตัวหนึ่งแล้ว
ตัวใดโอ้ขายไปตัวหนึ่งนะครับเนาะพ่อมาจากบ้านไหนครับ
ย่างตลาดครับ
ยางตลาดนะครับพี่น้องอ่าโซนทางยางตลาดเพิ่นก็ถือว่ามีงัวมาหลายอยู่ครับพี่น้องทางกาฬสินธุ์ก็ได้อันนี้พ่ออยู่บ้านไหนครับนี่
หนองแวงบ่อแก้วครับ
หนองแวงบัว
มีเบอร์โทร
อ่านี่นะครับเด้อพี่น้องอ่าพ่อตุ๋ยนะครับพี่น้องเนาะภูจอมจิตนี่นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด สอง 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 หนึ่งนะครับถ้าผู้ใดอยากจะได้งัวแบบนี้ก็เข้าไปเบิ่งยุคข้อเพิ่นได้ครับพี่น้อง
ครับ
มีอีกนะครับเด้อนี่แหละราคาก็ถือว่าพอฟังครับพี่น้องเนาะสำหรับงัวแม่ใหญ่แบบนี้นะครับเด้อ อ่าเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูฝั่งนี้ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ อ่า วันนี้ก็จะเห็นเอ่องัวอยู่นี่นะครับเป็นสายหูแล้วก็ที่ออกสายของแฟนซีนะครับเด้อถ้าผู้ใดมักในสายของแฟนซีนะครับเนาะเป็นลูกตัวเมียนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าคมใหญ่ๆแบบนี้เป็นจะห้องไว้เท่าไหร่นะครับเด้อของไอ้ห้องไว้เท่าไหร่ครับคมคูนี่
แสนสามหมื่นห้าพัน
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันนะครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดมักในเรื่องของสายหูโครงสร้างใหญ่ๆแม่ท้องเจ็ดเดือนนี่ใส่พอได้ไหมครับ
แม่ท้องได้เจ็ดเดือนนะครับ ใส่พอซีไว้ครับ
อ่าอันนี้ผสมซีไว้ด้วยครับพี่น้องเด้อวันนี้ลูกตัวใดครับตัวนี้ ลูก
ลูกมะลูกมาริโอครับ
ลูกของมาริโอนะครับตัวนี้เด้อในคนของสายหูก็ถือว่าเป็นถือว่าพอพันธุ์ที่กำลังมาแล้วครับพี่น้องเนาะอ่านะครับเนาะบัดนี้ส่วนของแม่นี่เป็นอ่าผสม ซี วาย ไว้สองเดือนแล้วนะครับเด้อส่วนสูงก็สี่ร้อยหกสิบได้แล้วครับครูเอ่ยตัวนี้นะครับเนาะ หกร้อยหกสิบบวกแน่นอนล่ะเป็นงัวที่อ่าโคมใหญ่มากๆนะครับเนาะถ้าผู้ใดมักแบบนี้สายหูมักเรื่องของโครงสร้างนะครับเนาะอ่านี่แหละ ส่วนท้ายของตัวแม่เพิ่นนะครับนี่อ่า นี่นะครับ วันนี้งัวตัวตัวลูกนี่จักเดือนละครับ
สิบเดือนครับ
สิบเดือนนะครับแต่ว่าตัวใหญ่เลยครับพี่น้องเนาะใกล้จะซ้ำแม่แล้วครับผมอ่านี่นะครับเด้อรูปร่างโครงสร้างสูงใหญ่มากๆครับพี่น้องครับนี่แหละอ่าผู้ใดสนใจอยากจะได้แบบนี้ ไอ้ครับฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เก้าเจ็ดแปด
เก้าเจ็ดแปด
สี่หกหนึ่งแปด
สี่หกหนึ่งแปดงัวเขามาจากบ้านไหนครับ
มาจากอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับ
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องเนาะโอ้ทางกาฬสินธุ์ก็งัวมาหลายครับพี่น้องย่างตลาดกาฬสินธุ์ก็มีงัวงามมาหลายคือกันครับผมถ้าใครมักแบบใดก็ไปเยี่ยมชมอยู่ของใดตามก็โทรโทรเบิ่งตามเบอร์โทรที่เพิ่นให้ไปแหละครับพี่น้อง อ่า วันนี้เดี๋ยวสิพาเบิ่งไอ้พอพันธุ์ตัวนี้นะครับเด้อถ้าผู้ใดกำลังมองหาพอพันธุ์ตัวนี้นะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเต็มดีแล้วก็อ่าหนอกใหญ่ย่างคักนะครับตัวนี้ก็ได้ไอ้งัวจักเดือนเหรอครับไอ้
งวดสิบแปดเดือนครับ
สิบแปดเดือนนะครับพี่น้องเด้ออันนี้เคยผสมไหมครับ
ว่าครับ
บ่ท่านเคยผสมนะครับพี่น้องได้เป็นงัวหนุ่มๆสดๆอยู่ครับพี่น้องสิบแปดเดือนลูกของพอได้ครับเนี่ย
เอสเคห้าสองศูนย์ครับ
ลูกของไอ้มดแดงนะครับ เอส เค ห้าสองศูนย์นะครับเนาะส่วนสูงมันอยู่ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดนี่แหละครับ
ร้อยสี่สิบหก ร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับได้กับเปรียบเทียบกับเจ้าของงัวสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบ
เจ้าของเจ้าเจ้าของงัวไหม
ร้อยหกสิบครับ
ร้อยหกสิบนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละในส่วนของอ่าพอพันธุ์ตัวนี้นะครับนะถ้าใครอยากจะได้ไปคุ้มฝูงหัวหล่นๆงามๆนี่แหละครับพี่น้องครับเนี่ยแล้วก็ในส่วนของหนอกใหญ่นะครับนะแล้วก็เครื่องโบส
หล่นธรรมชาติครับ
ล้วนธรรมชาตินะครับแล้วก็หูหูอ่าบ่ถึงปากพี่น้องแล้วก็ในส่วนของเครื่องโบสนี่ก็ถือว่ามาหลายเลยครับเด้อเดี๋ยวมาเบิ่งว่าตัวใหญ่ๆแบบนี้พอพันธุ์นี่เพิ่นจะห้องไว้เท่าไหร่ครับ
แปดหมื่นเจ็ดพันครับ
แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับพี่น้องครับนี่แหละเดี๋ยวสิพาเบิ่งส่วนท้ายเบิ่งลึงนะครับเนาะ อันนี้ปลายลึงปลายลึงนี่ดำนะครับพี่น้องเด้อ ปลายลึงตัวนี้ดำนะครับเนาะถ้าใครสนใจเดี๋ยวไข่ก็ถือว่าไข่กว้างดีแล้วครับพี่น้องนี่แหละ อ่าเงาหางไงแล้วก็ ไข่สองใบไข่ไข่โบดนะครับเด้อนี่แหละพวงหางเพิ่นก็ได้ถ้าใครสนใจอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ อ่าฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับไอ้ครับ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
หกห้าเจ็ด
หกห้าเจ็ด
หนึ่งสามสองหนึ่งครับ
หนึ่งสามสองหนึ่งว่ามาจากบ้านไหนครับ
ว่ามาจากบ้านแม่เราจะตูครับ
จัตุเด้อครับพี่น้องเด้อบ้านแม่เราจัตุครับผมโซนทางจัตุทางอ่าปทุมรัฐทางพุ่นขาผู้ใดอยู่โซนทางพุ่นกับไปทางนั้นได้ครับผม อ่านี่นะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ้งไอ้แม่ลูกคูอ่าคมใหญ่ๆคูนี่กันครับ อ่าลูกตัวผู้นะครับเด้อนี่แหละเดี๋ยวสิพาเบิ้งไอ้คูนี่นะครับเนาะอันนี้ของของของพ่อป่ะครับเนี่ย โอ้อันนี้คูนี่ห้องไว้เท่าไหร่ครับลูก
ผู้นี้อยากได้เก้าสิบห้าครับ
เก้าสิบห้าเด้อครับพี่น้องเด้อก็ถือว่าคมใหญ่ๆแบบนี้ก็ต่ำต่ำแสนนะครับพี่น้องว่าถึงแสนนะคูนี่นี่แหละเบิ้งอ่าลักษณะของอ่าลูกผู้ตัวนี้นะครับเนาะจะเอาไปเป็นอนาคตพอพันธุ์กันยังได้เลยครับพี่น้องเนาะอ่า นี่นะครับเด้อ นี่นะครับเนาะให้เบิ้งลักษณะของงัวอ่าเสียให้พาพี่พาน้องยางเบิ้งรอบๆกันนะครับเด้อนี่แหละลักษณะของส่วนรางเพิ่นตัวนี้มาหลายเด้อครับน้ำก็หลายอยู่ครับตัวนี้เนาะนี่อนาคตพอพันธุ์ได้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งไอ้ส่วนหน้าของแม่เพิ่นเนาะครับเนาะ นี่นะครับเด้อส่วนหน้าของแม่เพิ่นก็ได้อ่าผู้ใดมักอ่าแบบนี้นะครับเนาะ นี่เพิ่นห้องไว้เก้าหมื่นห้าอันนี้งัวเฮามาจากบ้านไหนครับ
อำเภอลอนจานครับกาฬสินธุ์
อำเภอดอนจานกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับอ่านี่แหละครับผมเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเบิ่งอ่ารอบๆไปเรื่อยๆนะครับเนาะจังเดี๋ยวจะมาขอเบอร์โทรเพิ่นไว้ครับผมอ่า เดินดูส่วนท้ายส่วนนี้ครับ อ่าวันนี้แม่มันนี่ผสมไอ้ใช้ผสมไว้ไหมครับ
เอส เค สามหนึ่งครับ
เอส เค สามหนึ่งนะครับพี่น้องเด้ออ่าใครอยากได้นะครับเนาะอ่า นี่นะครับ นี่ถ้าใครอยากจะได้เดี๋ยวติขอเบอร์โทรเพิ่นไว้ครับผม ไอ้ฝากเบอร์โทรนะครับเพื่อมีผู้อยาก ฝากเบอร์โทรนะครับ
เอาเต็มที่ผู้ที่ซื้อรถไป ให้ผมจะ
ฝากเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรครับ ศูนย์หกสอง
ครับผม
สี่สี่หนึ่ง หกแปดแปดห้าครับผม
อ่านี่นะครับพี่น้องเด้อถ้าใครอยากจะได้ก็ลองโทรเข้าไปตามเบอร์โทรนี่แล้วกันหรืออยากไปเยี่ยมยุคคอกได้นะครับเด้อโซนทางดอนจานทางกาฬสินธุ์ครับผมอ่านี่นะครับเด้อผสมไว้แล้วครับพี่น้องแม่นี่เนาะอ่าอันนี้ผสมผสมไว้พันรอบโดนไหมครับนี่ อ๋อเดี๋ยวเบิ้งเบิ้งใบด้วยครับพี่น้องเด้อ ผสมวันที่ยี่สิบ ผสมวันที่ยี่สิบเจ็ดอ่ากันยายนด้วยครับพี่น้องเด้อก็ถือว่าผ่านรอบมาประมาณสองเดือนกว่าแล้วครับพี่น้องเนาะอ่านี่นะครับเดี๋ยวเบิ้งพอพันธุ์ครับพี่น้องเนาะ โอเค เอฟ สามหนึ่งนะครับเด้อก็ถือว่าเป็นพอพันธุ์ดังในยุคนี้ก็แล้วกันครับพี่น้องเนาะนี่แหละครับถ้าใครอยากจะได้นะครับเนาะ คมนี่คมใหญ่ได้เลยครับพี่น้องนี่อ่า เก้าหมื่นห้านะครับเด้อต่อรองเอาครับผม
รถมาจอดตันไว้ก็ออกมาได้นะครับหากันอยู่นี่ล่ะ
อ่า อ่านี่นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาเบิ้งไอ้
ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าขยับขยายกันได้แล้วนะครับ ผู้ได้จอดขวางมือไว้ก็รีบ
นี่นะครับเด้อแล้วอีกสองตัวทางนี่ก็ถือว่าเป็น
นะครับ บ่เป็นหานั่งกินเหล้า
นี่นะครับพี่น้องเด้อสองตัวคมใหญ่ๆส้นกกซ้ำสาเนี่ยก็ถือว่ามีงัวงามให้พี่ให้น้องชมอีกหลายตัวอยู่เด้อครับเด้อพี่น้องอ่านี่แหละครับเดี๋ยว เดี๋ยวลอง ไปถามกันเบิ่งว่าอ่า จังตูนี่แม่นี่นะครับเนาะ ครับแม่นี่นี่เพิ่นจะห้องไว้เท่าใดนะครับเด้ออ่าเดี๋ยวสิพายางเมืองก่อนครับพี่น้องเนาะจังไปสอบถามอ่าราคากันก็ได้ครับพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นคุยกันอยู่ครับผมนี่แหละอันนี้ก็เป็นในส่วนของสายหูกันนะครับเด้อตัวนี้รูปร่างโครงสร้างก็ถือว่า สูงใหญ่นะครับเนาะร้อยหกสิบบวกเลยครับพี่น้องตัวนี้เนาะนี่แหละเดี๋ยวสิพาไปเบิ้ง นี่นะครับด้วยจังแม่ใหญ่ๆแบบนี้นะครับเด้อ เพิ่นจะห้องไว้เท่าไหร่นะครับล่ะจังตัวนี้จะห้องไว้เท่าไหร่นะครับเด้อ พ่อครับไป ฮะ
ซื้องัวมาขายซื้อกระทิงมาขาย
พ่อครับจังแม่แบบนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
ขายเพิ่นแล้วครับ
โอ้ขายติ
ครับขายแล้ว
ขายขายไปเท่าไหร่ครับพ่อนี่
สี่สาม
สี่สิบสามตัวใหญ่เลยนะครับพี่น้องเด้อ โอ้นี่นะครับพี่น้องเด้อเป็นห้องไอ้ขายไปสี่สิบสามตัวใหญ่เลยนะครับผมอันนี้ของอ้ายบ่ครับนี่
แม่นครับ
โอ้นี่นะครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับเนาะอ่าจังของอ้ายตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับนี่
ห้องไว้แสนหนึ่ง
ห้องไว้แสนหนึ่งนะครับเด้ออันนี้ก็มาจากไอ้บ้านโคกศรี
แมนครับ
อ่าเป็นเจ้าของตลาดโคก
บ้านทองหลาง
เออบ้านโคกทองหลางนะครับพี่น้องเด้อเนี่ยตัวใหญ่ๆแบบนี้เพิ่นห้องไว้แสนหนึ่งนะครับเด้อเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าตัวนี้นี่เพิ่นไอ้ผสมไส้พอใดไว้ครับ
สี่ไว้
ใส่ ซีวาย
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหกนะครับผสมไม่โดนไหมครับนี่
หกเดือนกว่า
โอ้หกเดือนกว่านะครับเด้อมีมีใบมีหลอดไห้อยู่นะครับเนาะอ่านี่นะครับถ้าใครอยากจะได้อ่าสายหูในส่วนของค่าของบรามันนะครับ ซี วาย ก็เอาอยู่นี่ได้นะครับพี่น้องครับอ่าไอ้ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ห้าหนึ่งหนึ่ง
ห้าหนึ่งหนึ่ง
ห้าสี่สามเก้า
ห้าสี่สามเก้านะครับเนาะ อ่านี่แหละครับผมถ้าผู้ใดอยากจะได้นะครับเนาะอ่า หัวก็ถือว่ามีอีกหลายอยู่ด้วยครับพี่น้องเด้ออ่าผู้ใดพอมีเวลาเนี่ยก็จังอ่าย่างเข้ามาเบิ่งครับก็จะเปิดอ่าทุกๆวันพุธนะครับตลาดบ้านหันเนี่ยครับผมก็ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่อีกตลาดหนึ่งระอ่าระดับต้นๆของประเทศแหละครับพี่น้องครับ นี่แหละในส่วนของงัวงามราคาประจำสัปดาห์นี้ก็ถือว่าบ่ อ่าบ่บ่แรงปานใดครับพอต่อเอาอยู่ครับพี่น้องเนาะอ่า ก็ถือว่ามีแต่แม่ใหญ่ๆแหละครับพี่น้องอ่าแต่ว่าถ้าสองเดือนขึ้นก้อนไปนั่นก็ราคานี่บ่ได้แน่นอนครับผมอ่า ก็ให้พี่ให้น้องก็พิจารณาเอานะครับเนาะอยากจะได้ตัวใดอยากได้แม่ใดนะครับเด้อก็ฝากพี่ฝากน้องอ่าติดตามมาแล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอพ่อไว้แค่นี้นะครับเนาะในโซนของงัวงามครับผมเดี๋ยวอ่าผมจะพาพี่พ่อน้องไปเบิ่งงัวแบบราคาไทยบ้านในคลิปต่อไปนะครับเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ